Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Itipi so
bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho คะวาติ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนธกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครั้บ
ชี ทางพระนฤพาน
ขอเชิญนักศึกษาที่มาทำการฝึกและสอน ทดลองสอนแล้วก็นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเชิงรูปแบบนะครับ
อันพ้นโศ กวิโย คภัย
ขอเชิญพบท่านรองวิชาการที่ห้องสมุด
พร้อมเบญ จ พิท
โรงเรียนในเวลานี้นะครับ
จัก สุจ
ขอเชิญนักศึกษาที่มาสังเกตการสอนทุกวิชาเอกนะครับ
รัต วิมลใส
นักศึกษาที่มาทำการทดลองสอน
เห็นเห
แล้วก็นักศึกษาฝึกประสบการณ์
ตุที่ไกล ไกล
วิชาชีพเชิงรูปแบบทุกสาขาวิชาเอกนะครับ
ก็เจนจบ
ประชุมพร้อมกันที่ห้องสมุดโรงเรียนในเวลานี้นะครับ
ประจักษ์จริง กำจัด
ท่านรองฝ่ายวิชาการมี
น้ำใจ หยา บ
เรื่องติดต่อหารือครับ
สันดานบาปแห่งชายหญิง
ขอบคุณครับ
สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอป นยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และกล่าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจครอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นกธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน ภะ คะวะโต
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ
สงฆ์ใด สาวกศาสด
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น ทรงยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังกุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ บรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
หุวิชา
เนื่องจากมีพิธี
วิชินพลัง
มี
ขี
หน้าที่
คี ริเม
ทางหน้าที่
ภาลปะทั
ก็จะประกาศ
ง
ให้เป็นไป
คาชาเฮียงก
ก็ขอให้ ที่
เฮิมหาน
ฝ่ายสาธารณโยม เวลานี้เลยนะครับ
แสงเส
อีกครั้งหนึ่งนะครับมี
กสารา
ภิกษุเด็กหญิงราชมนต์ที่เคยอยู่ในคณะครูดี
พุทธประดิษฐ์ กาลคิน
ถ้าจบสามโยมใดก็ขอนำตัวไปติดต่อได้ณเวลานี้เลยนะครับที่ห้องปฏิบัติธรรม
จะร้อนราน
แล้วก็ถ้าใครเห็นเด็กหญิงชนาภา
รุมพล พาหน พายุหาปาน
วงศรียานะครับ ยังไม่มารับ
พระสมุนท
ขนม ของจีวรรับธรรมทานเราวันนี้ก็ขอนำ
นองมา หวังเพื
เจ้าตัวได้มาติดต่อ
่อผจญ
รับที่ห้องปฏิบัติธรรมณเวลานี้เลยนะครับสำหรับ
วรมุนิน
เด็กหญิงชนาภาวงศรียานะครับ
ท สุชิน นาราชา
ขอบคุณครับ
พระป่า พหล พายุหามาละมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ธานาธิธรรมมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวัจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระนาสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพาน อาริแมนมุนิน ทร